เอาวะ Ambrosia บอกว่า Ambrosia ขอลองตัวตัวกับพระเจ้าเอาวะ คนธรรมดาที่จะท้าสู้กับพระเจ้ามาแล้ว
เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
<laughs> เจอ vvww แล้ว อันนี้ตี้ล่าบอสเขาเลยนี่ พาเขาคือคนไหน เดี๋ยวจะเข้าไปตีโอ้ยเดี๋ยว <laughs> เพื่อนตีคนอื่นไหมเพื่อน อย่า ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยโหคือจริงๆเจจุกบ่อได้แต่ว่าตะกี้พลาดไปนิดนึงอ่ะโดนนักนูเขายิงแล้วมันติดไอ้นี่ไงมันติดตัวกระตุก โอเคเรียบร้อยฆ่าบอสเพื่อนเขาตายหมดแล้วฆ่าบอส เอาวะ Ambrosia บอกว่า Ambrosia ขอลองตัวตัวกับพระเจ้าเอาวะ คนธรรมดาที่จะท้าสู้กับพระเจ้ามาแล้ว ก็คือเดี๋ยวก็พยายามตีคนอื่นให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ปล่อยลอง Ambrosia หนึ่งหนึ่งกับ vvww ใช่ไหม โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้แต่แป๊บนึง อ่ะไป Ambrosia หนึ่งหนึ่งกับพระเจ้าเจปิดบอลละยืนดู เฮ้ยเอาว่ะเอากันไม่ลงว่ะ เฮ้ยของจริง นั่งชมละ เดี๋ยวเจกดอีโมดระหว่างรอ เอาว่า นักธนูผู้เทียบเท่ากับพระเจ้าของจริง เจไป ไอ้นี่ ไปเกียนข้างๆ <laughs> เอาวะ Ambrosia นี่เป็นหัวหน้าแก๊งนะทุกคนใส่หมวกผึ้งหมด Ambrosia ใส่หมวกหมาคนเดียวให้รู้ว่าตัวเนี้ยบอส ของจริง <laughs> อ๋ออ๋อเขาบอกให้ฆ่าเลยฮะโอเคครับ เห็นเมื่อกี้เขาพิมพ์มาเดี๋ยวนะ จะได้ที่สองแล้วครับคุณนัทรีบจบเพื่อน อ๋อคือกิลรีเจนเขาไอ้นี่อยู่ครับเขาเร่งแต้ม เค วี เอ็ม อยู่ เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตี Ambrosia ดิ มาตีเจนี่ไม่ถูกต้องละ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.